สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม KAEW OSK98 เด็กซ่อมพระวันนี้ผมกับเฮ้ยโอ้โหตกใจอีกแล้วเสือจ้อย
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว เราจะเอาพระ หลวงปู่ทิมนะครับไปให้เจ้าของ ปิดเองด้วยมือเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเป็นใครและ ทำไมผมถึงต้อง นำหลวงปู่ทิมไปให้เขาปิดที่บ้านใช่ไหมเสือจ้อย
ใช่ครับครับ
<laughs> มึงโคตรน่ากลัวเลยคนนี้เสือจ้อย โอ้ ไม่จ้อยเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคครับ
เอาล่ะตอนนี้ผมกำลังขับรถกอล์ฟนะครับโอ้โหตกใจแล้วข้างหลังนี่หุ้ยยิ้มหน่อย ยกหลวงปู่ทิมสูงไว้
ครับ
เรากำลังเดินทางไปที่บ้านคุณสุทธินันท์นะครับ ซึ่งอยู่หน้าวัดหนองเขินนี่เอง นี่วัดหนองเขินวันนี้มีงานด้วย ครับเดี๋ยวไปเจอกันว่าเดี๋ยวดูกันว่าเจ้าของพระเป็นใครเป็นไงจ้อยสนุกไหมนั่งรถ
สนุกครับพี่
<laughs> อย่าทำหน้ากลัวดิตกใจหมด ชมหน้าเจ้าของพระ ได้มายังไงครับองค์นี้
องค์นี้ก็สมัยก่อนผมก็ยังอยู่กับพระ อาจารย์ศรีพระครูวิสารธรรมทัศน์
ที่วัดหนองเขินนี่เอง
รุ่น ที่วัดหนองเขินรุ่นนี้เราก็สร้างกันขึ้นมา โดย
อ๋อสร้างที่นี่เหรอสร้างที่วัดหนองเขินนะ
สร้างที่วัดหนองเขิน ครับ
ปีไหน
จำนวน
จำปีได้ไหม
ปีผมจำไม่ได้แล้วล่ะ อันนี้เป็นองค์เล็กองค์ใหญ่จะอยู่ที่วัด
เอาละ ครับ วันนี้ก็จะให้คุณ
โดยนายกสมาคมเขาเป็นคนผู้มาสร้างเอง สร้าง
ตอนแรกจะให้ผมปิดทองผมไม่ปิดผมจะให้ปิดเอง
อ๋อ
<laughs> ให้ปิดกับมืออธิษฐานดีๆก่อนอธิษฐานดีๆก่อน อธิษฐานดีๆครับขนลุกเลยเนี่ย
บารมีของหลวงปู่ทิม
จับแขนดีๆ
ขอให้ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้ ทีมงานมีแต่ความสุขความเจริญครับ
ขออนุญาตครับ ป่วยเป็นอะไรครับบอกได้ไหม
เส้นเลือดฝอยแตกครับ
นานเนี่ยครับ
5 เดือนแล้วครับ
เพราะเมื่อก่อนได้ข่าวว่าช่วยงานวัดบ่อยมาก
ครับผมเป็นศิษย์พระครูวิสารธรรมทัศน์อาจารย์ตีเรานี่แหละผมจะคุกคีอยู่ในวัด
ผมก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่ผมไม่ปิดเอง ในเมื่ออยู่วัดนี้แล้วก็ให้ปิดเองเลย
ผมทำทุกอย่างที่หลวงพ่อสั่งการแม้แต่กระทั่ง สวนตรงหน้าวัด
อ๋อเหรอโคกหนองนาแล้วนะโอ้โห
ครับ ช่วยกันวางแผนช่วยกันออกแบบ แต่เราเป็นคนทำหลวงพ่อเป็นคนคิด
ตอนนี้เราแข็งแรงอยู่
ตอนนี้สมัยที่เมื่อ
นะ ไม่ ยังแข็งแรงอยู่
สมัยที่แข็งแรงเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็คือได้เจ้าของที่เนี่ย เขา สมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นที่ของคน คุณอะไรผมจำไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วเขาก็มาสร้างไอ้โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เขาเข้ามาคุยกับหลวงพ่อผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่
อืม อ๋อที่ แผงๆตรงนู้นนะ
ครับ
อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการผมก็เลยมานั่งคุยกับหลวงพ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้างานนี้ถ้า สมัยก่อนผมจะเป็นคนเกณฑ์ชาวบ้านให้ยกมือว่ายอมรับ แล้วก็เขาก็ถวายที่ให้วัดทั้งหมดตรงนี้13 ไร่
โอ้สาธุ สาธุดิ
สาธุ
เออ
ทั้งหมด13 ไร่นี่แหละ หลวงพ่อเขาเลยมีแผนว่าให้ทำเป็นโคกหนองนาไป
อืม
แล้วก็ผลผลิตอย่างเงี้ยก็ขายมั่งแจกมั่งแจกชาวบ้านมั่งแจกลูกศิษย์แจก
ส่วนใหญ่หลวงพ่อแจกไม่ค่อยได้ขายเลย <laughs> แจกอย่างเดียวเลย
แล้วก็ทำปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยสวยงาม
อืม
เป็นปี เป็นปีแรกที่ได้มาแล้วก็ขุดสระแล้วก็ทำ
อืม
สืบสานประเพณีลอยกระทงเลย
อื
ที่ตรงเนี้ยแหละตรงโคกหนองนาวัดหนองเขินนี่แหละ
ม เอาละเดี๋ยวก่อนเราจากเอาวัดหนองเขินก่อนไว้ก่อนเอาหลวงปู่ทิมดีกว่านี่ จ้อย
หลวงปู่ทิมผมจำไม่ได้จริง
ครับ
ขออนุญาตให้โจร
โอ้ใช่
มาช่วยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ พลังศรัทธาไม่มีปัญหา
<laughs> อ่ะเปิดทอง เปิดทองให้พี่ก็ด้วย อธิษฐานดีนะครับ
ครับ
ขอให้แข็งแรงเร็วๆ
บารมีปู่ขอแข็งแรงเริ่มจากความสุขความเจริญนะ ขอให้ลูกกลับมาเดินได้เหมือนเดิมลูกจะได้ ไม่อยู่ ลูกจะได้ไปช่วยงานวัดเหมือนเดิม
ผมก็อยากให้แข็งแรง ได้มาช่วยงานวัดเหมือนเดิม นะครับเปิดทองให้เลยเดี๋ยวปิดพัดลมนะครับ
พัดลมนะครับ
ต้องปิดพัดลมครับเพราะว่าเดี๋ยวทองจะปลิว
พี่แก้วน้ำ
ครับ ยอมร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีลมไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับเข้าใจอยู่ครับ
ทองจะปลิวเปิดทองมา
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
นะครับ โดยโจรจ้อยครับโจรจ้อย นะครับปิดเลยครับ ผมนี่ให้ แตะแล้วครับกด
กดเลยครับแตะเลย
ผมจะดึงกดไปนะกดไปนะกดแช่ก่อน
กดแชร์เลย
คราวนี้เอานิ้วลูบไป นี่ครับ จ้อยมานั่งฝั่งนี้ได้ไหม มีที่ไหม
องค์ใหญ่จะอยู่ที่วัดหนองเขินนะครับ
ครับเดี๋ยว
ถ้าท่านผู้มีพลังจิตศรัทธาก็มากราบไหว้ได้ตอนนี้ทางวัดหนองเขินกำลังบูรณะ
จะปิดทองด้วยโดยคุณสุเทพประยุพิทักษ์ปิดองค์ใหญ่เลย
พี่ทศ
ครับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวต้องไหวอ่ะพี่
ในกุฏิหลวงพ่อยังเหลืออยู่หลายองค์
พี่แปะ
แตะเลยครับตอนนี้ขอสมาธิเลยอย่าเพิ่งคุยเรื่องอื่น
จับ
ขอสมาธิในการปิดแผ่นทองแต่ละแผ่น กระดาษออก
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ที่จะสวดมนต์ด้วยก็ได้นะครับสวดมนต์ไปด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฤกษ์งามยามดีนะครับขอให้พ่อปู่
โทษครับประคองมือนี้ได้ไหม
หลวงปู่ทิม
ประคองมือนั้นมาช่วยแปะ โอเค
บารมีปู่ทิมนะครับ
เอากระดาษออก
ด้วยพลังศรัทธาของเราจะอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้นะครับบุญกุศลครั้งนี้
ใช้มือซ้ายประคองหลวงพ่อไว้นะครับ อีกหน่อยไม่ต้องใช้มือช่วยแล้วยกเองเลย
ครับ
เมื่อก่อนเป็นรองเป็นผู้ใหญ่อะไร
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมโอ้ย
ผมทำอยู่ที่นี่ประจำในวัดหนองเขินนะผม
นี่
ยกที่โดยตระกูลผมไงตระกูลเขาเลยเป็นคนยกที่ให้วัด เพื่อสืบสาน ศาสนาต่อไป
มันแล้วไม่มาช่วยล่ะฮะ
อัดวิดีโออยู่ค่ะ
ฮะ <laughs>
ถ่ายรูปไว้นะ หลังตรงหลังตรง
ระวัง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 ไอ้นี่ไว้นะ ไอ้โจรเนี่ย
หนูยิ้มหวานขนาดนี้ไม่ต้องระวังหรอก
<laughs> จำหน้าไว้นะ <laughs>
พี่ก็ใจดีออก
ข้างใต้มีอะไรครับข้างใต้
อันนี้เป็น
ได้ไหม หลวงพ่ออะไรใส่ไว้ จำได้ไหม
พี่จะช่วยกันมือเธอ
หลวงพ่อทิม
มือเธอ
ผง
อ๋อ
เนื้อผงเหรอ เนื้อผงแล้วพร้อมด้วยตะกรุดโค้ด3
อืมโห
เราเทเราผสมเรซิน
อืม
เทลงไปแล้วก็หลวงพ่อเป็นคนกดลงไปเองทุกองค์
อ
ใต้นี้จะมีหมดแล้วพร้อมตะกรุด3โค้ด3
ืม อืม
ใช่
เอาละดูครับสวยยังไหน
หายตั้งหน่อยครับ
มือประคองให้หน่อย
สวยงามแล้วเดี๋ยวผมจะปิดทองแท้ให้
โค้ด 3ยังไง
ครับตรงนี้จะเดิมตรงนี้จะเป็นทองแท้นะครับ จะปิดทองแท้ให้ใหม่ โอ้คิดไหมว่าจะได้ทำเองเนี่ย
ไม่ฮะ
ไม่คิด คิดไหม
<laughs> เชื่อผมจะทำให้ใช่ไหม ผมไม่ทำให้ผมจะทำเอง
ผม ทราบอยู่แล้วครับว่า เจ้าของคือเจ้าของอยู่แล้ว
<laughs> นี่เห็นไหม ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญด้วย
อยากพาไปแต่ไม่ค่อยไหวนั่งนานจะเจ็บก้น
นี่นั่งตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่ก็นั่งนานแล้วนะเพลินเลยอ่ะ
ทำเป็นโต๊ะธรรมดา
อ๋อ เอาละครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดทองแท้ให้นะครับ เราจะกลับมาอย่างสวยงามอีกรอบหนึ่ง
มีคอนเสิร์ตเนี่ยเปา อะไรเปาบุรีอะไรมาเล่นเลยไม่ใช่
วันเนี้ยเหรอ
วันที่สร้างองค์เนี่ย
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย ตัดหลวงปู่ทิมไปก่อน
ตามที่ผมได้เคยสร้างหลวงปู่ทิมองค์นี้ด้วยเป็นอาคารหลวงปู่ไข่มุกกันหมดด้วยมั้ง
สาธุครับ
สาธุ
ครับ นี่ครับ ภารกิจของเราได้เสร็จลุล่วงนะครับ การปิดทองครั้งแรกไปแล้วเดี๋ยวจะต้องไปปิดทองแท้นะครับทองแท้อีกรอบหนึ่ง เอ้ย ที่เห็นทำตาเยิ้มนี่ทำไมวะ ฮะ สาบานนะคิดอะไรอยู่เปล่า
ไม่ได้คิดครับ
ตอนที่หลานเขามาถ่ายรูปให้ สาบานนะที่ต่อหน้าหลวงพ่อนะ
ใช่ครับไม่ได้คิดครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ใครจะเชื่อก็เชื่อผมไม่เชื่อเด็ดขาด <laughs> ว่ามันไม่คิดอะไร เดี๋ยวเราจะกลับไปที่วัดแล้วครับแล้วก็จะทำการปิดแผ่นทองคำแท้ให้ อีกครั้งหนึ่ง นึกขึ้นได้ว่า จริงๆงานนี้ก็ไม่เลวนะไม่ใช่งานสิการทำบุญแบบนี้คือเราเป็นพวกปิดทอง Delivery ไง
อ่าใช่ใช่
บ้านไหนอยากปิดทองแต่มาไม่ได้หรืออย่างเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
เราก็มีรถกอล์ฟคันหนึ่งเล็กๆนี่รถกอล์ฟเล็กๆนะครับ ตะเวนไปตามหมู่บ้านตามบ้านต่างๆแต่ต้องมีหลานสาวสวยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับ
มีก็ดีไหม
ก็ดีนิดนึงครับ
<laughs> บอกแล้วมันบอกไม่มีทางเชื่อมันไม่คิดหรอกอ๋อนี่มีงานวัดนี่ครับ งานวัดนะครับที่วัดหนองเขิน วันสงกรานต์เนี่ยร้องเพลงดิวันนี้วันสงกรานต์นี่
เอาร้องไม่เป็นพี่
<laughs> ไปครับเจวิจะเป็นคนคอยตรวจว่า มีตรงไหนบ้างที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับเจวิจะทำการปิด ทองคำแท้นะครับ ที่หลวงปู่ทิม
ทุกสิ่งอย่างตั้งกายวาจาใจ เราได้ขอเข้ามาไว้ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ปิดทองสองแผ่น การปิดทองพระพุทธรูป อยากจะให้มีมนต์ขลัง อยากจะมีอิทธิฤทธิอิทธิพล บางคนที่อยากจะมีนักหน้าทองเห็นใครเห็นใครมองใครสวยใครรัก ทองแผ่นแรกปิดที่หน้าผากพระธรรมกุศล ได้มาอยู่รวมกันเป็นพระรัตนตรัย จะผูกข้อไหนข้อนั้นไม่ต้องไปแยกออกจากกัน ถ้าอยากจะผูกทั้งสามข้อแล้วก็ ดวงของใครจะได้ผูกพันกับเลขนี้ ไปเชียงแสน ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลังนี้แหละ หลวงพ่อเชียงแสน เราก็จะได้ปิดทองช่อพระ
ตอนนี้ก็ทำการปิดทองคำแท้ เสร็จแล้วนะครับเรากำลังจะ นำพระไปให้เจ้าของพระณบัดนาว นี่มาแล้วครับนี่
จ้า
แน่นเรียบร้อยแล้วครับปิดทองคำแท้แล้ว
โอ้ยสุดสวยมากเลยเนี่ย สวยอลังการมากเลยเนี่ย
<laughs>
งามงาม
ปิดทองคำแท้เรียบร้อย
บารมีแรงกล้านะหลวงปู่ทิม
เดี๋ยวนิมนต์อัญเชิญเข้าบ้านเลยครับ จุดธูป
ตอนนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
บอกกล่าวท่าน ได้เลยครับได้เลย
ใส่3 ดอกไปเอาทูบมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
วางเคลียร์พื้นที่ให้เคลียร์แท่นนะ
ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะได้ทำเอง <laughs> แต่ของใครของมันใช่ไหม
ครับ นี่ผมเที่ยวไปเที่ยวมาตั้งนานนะพอจะหลวงพ่อจะให้นะ
เลย
วันนั้นเขาบอกเอาราศีมึงดีเอาไปองค์ไว้
<laughs>
คือหลวงพ่อถ้าเขาจะให้เขาให้เองเขาไม่เขาเราอย่าไปขอเขา
อืม
แต่ก่อนเขาแจกมันกรอบเป็นกำเลยนะ
เออสองมือสองมือ
ช่วยกัน
มีหลวงปู่ทิม องค์นิมนต์เชิญเข้าบ้านนะครับขอให้บ้านนี้มีแต่ความสุขขอให้เจ็บหายไข้หายป่วยเลย
ขอให้หายเจ็บหายป่วย
ผมอยากกลับไปช่วยงานวัดเหมือนเดิมครับหลวงปู่ครับ บารมีหลวงปู่เลยนะ ยกเก็บที่เดิมไหม ถือดีๆสองมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถือก่อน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 
ถือไว้ถือไว้
ไม่
ให้
ไงอ่ะ
ให้
นันถือ
ถือ
เดี๋ยวถ่ายรูป
สองมือสองมือ
ตรงนี้ได้ไหม
นุ่นเอามือนั้นอีกข้างหนึ่ง จับลอง
ลองดูลองดูโอเค
ลองฐาน
จับไว้นะ
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ได้ครับเอาละครับ อัญเชิญเข้าบ้านเลย
มันเอาไว้เอาทูบไปปักในกระถาง
อ่านู่นนิมนต์
นู่นมันเชิญลงมาแหละไป
ก็ขอให้ หายเจ็บเร็วๆหายป่วยเร็วๆ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้กลับไปช่วยวัดกัน <laughs> ผมเหงา
ยังมีอีกหลายรายการหลวงพ่อบอกแล้ววันนี้เจอท่านแล้วท่านบอกมีหลายรายการนั้นรีบหายนะ
เออ
หลวงพ่อจะทำอีกเยอะ
เห็นไหมไปช่วยกันไปช่วยกัน
หลวงพ่อบอก ได้
ครับสาธุครับสาธุ
ขอบคุณครับ
เอาละครับภารกิจของเด็กซ่อมพระวัดหนองเขิน Delivery ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปอีกหนึ่งองค์ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการ บริจาคทำบุญค่าแผ่นทองมานะครับหรือว่าจะเป็นค่า เหล็กน้ำยาปิดทองนะครับ เราก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้ไป เฉพาะที่วัดหนองเขินนะครับ โครงการปิดทอง Delivery รับปิดทองถึงบ้านหากท่านมาไม่โอ้กระเทือน หากท่านมาไม่ได้ครับแต่ว่ามีความประสงค์อยากจะปิดทอง ผมในกลุ่มเด็กซ่อมพระยินดีที่จะ บริการเต็มที่ ก็ขอสาธุกับทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกกล่าวไปต่อก็ดีว่า วัดหนองเขินเขามี Delivery ปิดการปิดทองด้วย โอ้ดนตรีกำลังดังเลย มีเพลงวันนี้งานวัดมีเพลงเป็นวันสงกรานต์วันนี้วันสงกรานต์